สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ รายการดูดวงชะตาคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ว่าอิทธิพลของดวงดาวในเดือนนี้จะมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงวันไหนบ้าง ทั้งในศาสตร์ของโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์นะครับ แล้วก็โหราศาสตร์จีนนะครับ แล้วก็ตามหลักฮวงจุ้ยอาจารย์ก็จะบอกไปให้นะครับ โดยมหาภาคนะครับ ดวงการดูดวงชะตาเป็นวงกว้าง นะ แต่ที่สำคัญเลยคือคุณต้องเอาดวงชะตาคุณมาดูนะครับ ว่าดวงใครดวงมันถือว่าเป็นสำคัญ เพราะพื้นดวงของของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยในเดือนนี้จะมีจังหวะนะครับ เปลี่ยนแปลงดวงชะตาช่วงไหนบ้าง นะครับ มาพูดถึงในช่วงแรกๆก่อน นะครับ ก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะ ก็เอาพูดในเดือนอ่ะกรกฎาคม นะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมิถุนาแล้วเข้าสู่กรกฎาคม คุณจะมีโอกาสในเรื่องของการพูดคุยติดต่อสื่อสาร ในครอบครัวญาติพี่น้องนะครับ มีเกณฑ์การพูดคุยกันในเดือนนี้นะในดวงชะตาของคุณ นะครับ แล้วก็จังหวะอิทธิพลของดวงดาวซึ่งจะโยกย้ายราศีนะครับ ก็จะมีดาวพระศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายวันที่สองกรกฎาคมหกแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาที ศุกร์นี้ย้ายไปอยู่ที่ราศีพฤษภเป็นเกษตรนะครับ ต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ในดวงชะตาดาวพระอาทิตย์ย้ายเนี่ย สิบเจ็ดกรกฎาคมหกแปด เวลาตีสามสิบสี่สิบแปดนาที นะครับ ดาวพระอาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ตำแหน่งก็เป็นมหาจักร นะครับ ตามมาด้วยดาวพระเกตย้ายวันที่ สิบเก้ากรกฎาคมหกแปด นะ เวลา หกโมงสี่สิบหกนาที นะครับ เกตนี้ก็ย้ายไปไหน ย้ายไปอยู่ที่ราศีเมถุน นะครับ ในดวงชะตา ประมาณสองเดือน ต่อมาก็คือดาวพระพุธ ดาวพุธเนี่ยก็จะพัก พุธก็จะพักกลับถอยหลัง แต่การพักกลับถอยหลัง ก็เป็นเกษตร ก็ถือว่าดีในดวงชะตา นะครับ วันที่สิบ เก้า กรกฎาคม หกแปด เวลา เก้าโมงห้าสิบเอ็ด นาที นะต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ ศุกร์เนี่ยจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วครับ ศุกร์เสิร์ชเข้าสู่ราศีเมถุน นะครับในดวงชะตาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด นะเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาที นะครับถือว่าเป็นจุลจักรจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับต่อมาก็คือดาวพระอังคาร อังคารจะย้ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด เวลา สองทุ่ม ยี่สิบสอง ยี่สิบหก นาที อังคารนี้ย้ายเข้าสู่ราศี กันย์นะครับตำแหน่งเป็นอังคารอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีนะในดวงชะตานะครับอันนี้คือการโคจรของดวงดาวในเดือนกรกฎาคม นะครับแต่ช่วงต้นๆเนี่ยนะครับซึ่งจะเห็นได้ชัด ว่าดวงชะตาในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมคุณต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับถ้าจากดาวอังคารวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า ต้องระมัดระวังทั้งสิบสองราศีคุณจะส่งผลในเรื่องราวซึ่งแตกต่างกันออกไป นะครับเพราะฉะนั้นหลังวันที่หกไปแล้วดีไม่มีปัญหาใดๆนะครับและอีกดาวหนึ่งก็คือดาวพระราหูพระราหูจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงขยับเดินหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยราหูส่งผลในทิศทางที่ดีปลดล็อกคลายล็อก สิ่งใดที่ติดขัดมีอุปสรรคทุกอย่างจะราบรื่นตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไป ชีวิตทั้งสิบสองราศีให้คุณสังเกตเอา ว่าวันที่หก วันที่เจ็ดไปแล้ว ไม่พอตามดวงชะตาจีนนะครับตั้งแต่เข้าวันที่แปดกรกฎาคมเป็นต้นไปเข้าสู่กุ้ยบี่ นะครับเดือนแพะในเดือนนี้เป็นเดือนแพะนะตามดวงจีน นะครับเป็นธาตุน้ำกุ่ยนะแล้วเดือนนี้จะดีสำหรับคนที่เกิดเป็นวันโบโง่นะครับอันนี้ก็จะดีมากสำหรับในดวงชะตาของคุณ นะครับในเดือนนี้เนี่ยนะเป็นเดือนแพะ นะครับมะแม่กับมะเมียเนี่ยจะได้คู่ชีวิตที่มีความสุขคนเกิดปีมะแม่กับปีเถาะนะครับช่วยทักท้วงช่วยเหลือควบคุมให้ได้ดีคนเกิดปีมะแม่กับปีกุลเนี่ยจะได้รับการเกื้อหนุนนะครับการเงินก็คล่องตัวดีขึ้น คนเกิดมะแม่กับฉลูเนี่ยจะมีปัญหาด้านการเงินเพราะฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของการเงินทองอาจจะรั่วไหลได้ นะครับก็ต้องวางแผนด้านการเงินให้ดีนะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับทิศที่ห้ามทุบขุดเจาะเลยก็คือทางทางทิศตะวันตกนะครับห้ามทุบขุดเจาะนะไม่งั้นจะส่งผลกระทบนะครับความเสียหายกับลูกสาวคนเล็กได้นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในดวงชะตานะแต่ดูจากในเดือนนี้นะครับตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยดาวซีเล็กเนี่ยนะครับเข้าสู่ทางทิศตะวันออก เพราะฉะนั้นบ้านใครมีลูกชายคนโต ให้คุณจับตาให้ดีลูกชายคนโตจะมีเสน่ห์มาก มีโอกาสที่จะมีคู่มีแฟน มีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ อันนี้ต่อมาเลยนะครับ มาพูดถึงดวงชะตาประจำในเดือนนี้ อิทธิพลของดวงดาวโยกย้ายจะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้างนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงชะตาของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไร ที่รู้ๆนะดวงชะตาคุณจะสมหวังมีเงินก้อนโตร้อยล้านพันล้านประสบความสำเร็จนะ เออ ดี ดีจากงานเงินโอกาสที่ดีๆเข้ามาหาคุณ เพราะคุณจะมีความสำเร็จ นะครับ และคุณเด่นมากในภพสู่พระ สี่โง่รัก ให้คุณต่อเจ้าชะตา แต่ว่าดาวมันจะคบคบกันเนี่ย มันจะอยู่ <laughs> ช่วงปลายเดือนครับ เอ่อ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปแล้วมันอาจจะคาบเกี่ยวเดือนนี้ ต่อเนื่องไปถึงเดือนสิงหา ยังไงก็ให้คุณต่อเจ้าชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยมาพูดถึงดาวดวงแรกซึ่งโยกย้ายก็คือดาวพระศุกร์ ในดวงชะตาเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วนะครับ คือเร็ว ตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมหกแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีเนี่ยนะ เข้าสู่ภพมรณะก่อน ตนุมรณะ คือดวงชะตาคุณก็ต้องระวังสุขภาพเป็นธรรมดา แต่มรณะเป็นเกษตรตามหลักคืออายุยืน เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณก็ดูแลตัวเองนู่นนี่นั่นก็เป็นธรรมดา นะครับ แล้วก็ ดาวตนุมรณะเป็นเกษตรทางไกลต่างถิ่นต่างแดนเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะครับ ต้องเดินทางนะ คนราศีตุลเนี่ยอย่าอยู่กับที่ เดินทางแล้วดีจะประสบความสำเร็จ แต่จำไว้ การเดินทางได้แต่ตัวเอง อย่าเดินทางไปเข้าตราจน อย่าเดินทางไปที่อาโคจร อย่าเดินทางไปทางตัน จำไว้นะครับ แต่ว่าโดยตามเกณฑ์แล้ว ยังไงคุณก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่เนี่ยอาจารย์เตือนไว้ นะครับ ก็คือเดินทางได้แต่อย่าเป็นอะไรที่อาโคจรอย่าไปเท่านั้นเองนะครับ ระวังหลงทางนะ อันนี้แล้วก็ในเรื่องของความรักไม่ค่อยดีช่วงนี้ลึกลับซับซ้อนนะครับ ดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ ในดวงชะตาดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด เวลาตีสามสิบแปดนาที คือดวงชะตาของคุณเนี่ยปั๊บอาทิตย์เข้าสู่ภพกรรมะ โชคลาภวิ่งเข้าหางาน <laughs> ก็วิ่งเข้าหางานมีลาภเป็นมหาจักรใหญ่ไหมใหญ่ เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่สำเร็จและหายเหนื่อย มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันยงเฉียงเรื่องอะไรเรื่องโชคลาภ เข้ามาหางานกับคุณ ทำไปเลยครับสมสำเร็จสมหวังในหนึ่งเดือนครับ นะเหนื่อยแต่สำเร็จยิ่งใหญ่นะ อันนี้ต่อมา มาพูดถึง ดาวพระเกตนะครับ ดวงชะตาชาวราศีตุลเนี่ยเกตย้ายวันที่สิบเก้ากรกฎาคมหกแปดเวลา หกโมงสี่สิบหกนาที เกตนี้ย้ายไปอยู่ภพสุภะ ภพชูสุภะคือชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตา ดวงชะตาคุณเกตอยู่สุภะ นะครับให้ระวังในเรื่องของคดีความอาญาหรือคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องคดงคดีต่างๆนานา นะครับให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้ง หรือความเอาเอาความคิดเห็นของตนเองเป็นใหญ่ดึงดัง ชอบในเรื่องของการเผด็จการ แต่ก็มักจะสนใจ ในเรื่องของของเก่าของโบราณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศิลปะเก่าๆ คนราศีตุลคุณจะได้ของดีของมงคล และเป็นของแท้ล้ำค่ามาก นะครับหรือบางทีเนี่ยนะ ของที่คุณมีอยู่ในบ้านอยู่แล้วคุณไม่รู้ไงคุณอาจจะมารู้ในช่วงนี้ก็ได้พระเก่าพระโบราณของแท้ครับมูลค่าหลายร้อยล้าน ก็ได้หรือคุณอาจจะได้ของดีมีคนส่งมาให้ก็ได้ในดวงชะตายังไงคุณก็จะมีความสำเร็จนะ เออแล้วก็ดาวเกตก็ร่วมกับพฤหัสบดี ส่งผลให้ชาวราศีตุลเป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้อะไรหลายๆวิชานะ แต่เอาแน่เอานอนกับวิชาใดไม่ได้เพราะเก่งเกิน เพราะคุณจะรู้ทุกเรื่องเหมือนเป็ดครับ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 อะไรกันนะเออสิ่งที่ไม่รู้เรื่องตัวเองไม่รู้ <laughs> ใช่ไหมนะในช่วงสองเดือนนี้คนตุล ตั้งจิตอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประสบความสำเร็จ สาธุขอให้ได้เงินร้อยล้านพันล้านสาธุขอให้การงานที่ติดต่อธุรกิจไว้โครงการงานโปรเจกต์ต่างๆสำเร็จสมหวัง ราบรื่นในสามวันเจ็ดวันสาธุให้ได้เงินร้อยล้านพันล้าน เงิน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านสำเร็จสำเร็จจริงๆ <laughs> สองเดือนนี้ของชาวราศีตุล นะครับ อันนี้ ต่อมา มาพูดถึงดาวพุธนะ พุธจะพักนะครับก็โคจรช้าลงกำลังข้ามราศีกลับมาเป็นเกษตรนะ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกแปด เวลา เก้าโมงห้าสิบเอ็ด พุธพักอยู่สู่พระ ก็ระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนิดนึงนะครับ ดวงชะตาคุณเนี่ยสู่พระเป็นเกษตรดีอยู่แล้วครับ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร แล้ววินาศสู่พระมาแล้ว ความเสียหาย จะทำให้คุณมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ ให้ระวังเรื่องเมาส์แตก หรือมีงานยากๆเข้ามาอีกให้คุณทำ เออ วินาศสุภะ ถ้าคุณทำได้แล้วดัง ประสบความสำเร็จ นะ มาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระพุธ ให้ดาวพระศุกร์ ดวงชะตาเนี่ย ดาวศุกร์เสิร์ชอีกนะครับ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที คือชาวราศีตุลเนี่ย คุณได้ทำอะไรไว้เรียบร้อยแล้วแหละ ติดต่อประสานงานอย่างรวดเร็ว นะครับ ทำเร็วนะ ทำไปเลย รีบๆทำ และโอกาสจะมาถึงเนี่ยแหละ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เป็นต้นไปบ่าย สามโมงห้าสิบเอ็ด เพราะตนุสุภะ โอ้โห ความสำเร็จ ล้านทั้งล้านยังไงก็สำเร็จแล้วก็สี่โง่ละ ให้คุณต่อเจ้าชะตาอย่างเต็มที่ นะครับ แล้วดวงชะตาคุณมรณะสุภะจะมีชื่อเสียงต่างถิ่นต่างแดนไกลครับ โอ้โห ดีมาก ทำเถอะรวยครับ สมหวังนะ แล้วก็จะมีความสุขเป็นอย่างดี มีโอกาสได้กินของอร่อยๆในรูปรสกลิ่นเสียง นะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอังคาร ในดวงชะตาเนี่ยดาวอังคารย้ายราศี วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด เวลา สองทุ่มยี่สิบหกนาที นะฮะ อังคารเข้าสู่ภพวินาศเป็นมหาจักรเป็นอังคารอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรี นะ ดวงชะตาเนี่ยกระดุมพระวินาศการเงินเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ หรือดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การจ่ายเงินอย่างรับๆจ่ายเงินใต้โต๊ะอะไรก็ว่าไป นะครับ คือการเงินในช่วงนี้มีทั้งรับทั้งจ่าย ได้มากก็มีรายจ่ายรออยู่ด้วยเช่นกัน นะครับ คู่สัญญาเจรจาเป็นวินาศ สองอย่างก็คือหนึ่ง คุณต้องระวังปัญหาในเรื่องของคู่สัญญาในช่วงนี้นะ ทำอะไรด้วยตัวเองจะประสบความสำเร็จ ความรักไม่ค่อยดี อาจจะไม่ค่อยได้คุกคีกัน นะครับ แต่อย่างหนึ่งคนรักคู่ครองหรือคู่สัญญา ให้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหลังอย่างลับๆ ลับๆอยู่ข้างหลังนะ จะดีนะครับ โอเค อันนี้ก็ระวังนิดนึงอาจจะขยันเป็นพักๆ เออ แล้วก็อังคารเล็งเสาระวังอุบัติเหตุ เสาถึงภูมิมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศไหม้ชิบหายทั้งหมู่โจรก่อกำเริบทำวุ่นวาย ล็อกประตูหน้าต่างให้ดีตรวจเช็คสายไฟภายในบ้าน อย่าขับรถขับราเร็วจะเกิดอุบัติเหตุ นะ ของชาวลัคนาราศีสิงห์ ไอ้ ราศีตุลจ้า ต้องระมัดระวัง นะครับ อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะ พระจันทร์จะเพ็ญในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกแปด เวลาตีสามสี่สิบเก้านาที จันทร์เพ็ญอยู่ที่สหัชชะให้คุณต่อเจ้าชะตา งานที่เกี่ยวข้องกับสังคมงานสาธารณประโยชน์หรือติดต่อกับคนเยอะๆดีนะครับ แล้วก็จันทร์ดับ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกแปด เวลาตีสองยี่สิบ ดูที่กรกฎการงานกลางคืนครับว่าไม่ค่อยดีก็ นอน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  <laughs> ไม่ต้อง คิดมากต่อสิ่งใด นะ โอเคเดี๋ยวจะมาถึงคำพยากรณ์เพิ่มเติมในเดือนนี้โอ้โห คุณดีมาก ถ้ายิ่ง ปลายเดือนยี่สิบเจ็ดยิ่งดีใหญ่ นะครับ อันนี้มาถึงคำพยากรณ์เพิ่มเติม คือการงานของชาวราศีตุลเนี่ย นะครับคืออาจจะเหนื่อยนะแต่สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จ คืออย่างที่บอกเนี่ยช่วงต้นเดือน จนถึงวันที่ เจ็ดแปด หลังจาก เจ็ดแปด ดีไม่มีปัญหา นะคุณอาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจบ้างเป็นธรรมดา ในเรื่องการเงินถือว่าดีครับจะมีเข้ามาเรื่อยๆความรักบางคนอาจจะรอคอยสิ่งใดอยู่รอคอยการติดต่อสื่อสารกลับมาอยู่ มีโอกาสอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ในเรื่องของความรัก ของชาวราศีตุลนะครับ โอเคนะอันนี้ก็ครบแล้วในดวงชะตาของตุลนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ